แม่
จ้า
เป็นจังไดตั้งแต่กิน BI Star นี่
ฮู้ได้การได้ล่ะเนาะสิเว้าสู่ฟังเด้อแต่ก่อนหานะ แม่เย็บผ้านี่โอ้ยแม่ต้องใส่แว่นเด้
อืม
แง่เข็มนี่แม่ก็แง่บ่ได้เด้บ่เห็นหุงเลยเด้
อือฮึ
ตั้งแต่จำปีเอาบีไอสตาร์มาให้แม่กินนี่ประมาณอยู่3-4กล่องนี่ล่ะ
โอ้
ดีตัวล่ะซุมื้อนี่นะเย็บผ้านี่ก็บ่ต้องใส่แว่นล่ะเด้
ปาด
สบายเลย
บ่
จ้า
โอ้แม่นแล้วเฮ้อ
โอ้
โอ้ยโอ้โอ้ยเมื่อยเมื่อยเดี๋ยว
เอา
ปั่นจักรยานมาแต่ไกลๆพุ่นแม่
เป็นหยัง
ไปเมียฟ้าวไปฟ้าวไปเบิ่งไอ้เสิร์ช
เราเป็นหยังละโอน
ไอ้เสิร์ชกำลังสิเสีย
ฮะกำลังสิเสีย
เออ
เอ้ยอย่ามาหาตัวคนเล่นเด้อยายอันนี้มันบ่แม่นแนวเด้
บ่ได้ตัว ไปเบิ่งเล่าซอยกันเนี่ยไปเบิ่งใจแล้วเนี่ยไป
ห่วยแม่สิแม่นความลาวบ่หือ
จังหวะ
เอาโทรศัพท์มานำเร็วๆๆอุ้ย
ไปเบิ่งดูไปเบิ่งไปเบิ่ง เบิ่งดูไปเบิ่งไปเบิ่งดู
มาเร็ว โทรเอารถลงบาทเนี่ย
ไอ้เสิร์ชป๊อกเก้าสองเด้ง เจ้ามือแดกครับ
กูก็ถือกินอีกแล้ว
จ่ายมาจ่ายมา
โอ้ย
เก้าสองเด้งมีสเปงมีสเป้
สองเด้งอีกแล ว
งแต่เงินเบิด
นี่มัน เก้าสองเด้งบ่ได้เลยนี่
เว้ยเอาเสิร์ชเสีย
เออ เสียหลายแล้วนี่ เบิดหลายแล้วนี่นะ
โอ้ยยายโอน
แม่นหยัง
คือว่าเอาเสือเสีย
เอาก็เสียบ่ล่ะ
ว่าแล้วตัว
เอากะเสียเนาะ